แยกเน้นเห็นผลกำไรสำหรับหน้าช่องนะครับก็หยุดสถิติไว้ที่ 9 วันติดครับเมื่อวานนี้วันที่ 10 ก็พลาดไปครับขอโทษขออภัยด้วยจริงๆเมื่อวานนี้ผมวางไว้หน้าช่อง 3 ทีมนะครับก็มาแค่ 1 หลุด 2 ครับมาแค่บิลเบาหลุดฟิออนะครับแล้วก็แมนยูก็พลิกผันพลิกล็อกจริงๆขอโทษขออภัยกับพี่น้อง FC หน้าช่องที่ตามกันไปด้วยนะครับวันนี้ผมจะจัดให้ทบต้นทบดอกอย่างแน่นอนครับตัวผมก็คัดฟุตบอลมาให้แล้วที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ครับแต่เมื่อวานนี้นะครับถึงหน้าช่องไม่มาในครอบครัวสปอนเซอร์ใหญ่ของทุกคนของพวกเรานะครับที่นะครับได้ลงแนวทางมาให้ก็ตามนี้เลยนะครับยังฟินๆจุกๆกันเสมอถ้าทุกคนตามแนวทางกันตลอดทั้งวันนั่นคือแนวทางฟุตบอลสดที่ให้กันตลอดทั้งวันคืนก็ win win จุกๆกันอยู่แล้วในกลุ่มของพวกเรานะครับวันนี้นะครับก็จะจัดให้แบบทบต้นทบดอกอย่างที่บอกไว้เลยตัวผมคัดมาให้แล้วแต่ก่อนจะไปครับผลงานในครอบครัวยังดีสม่ำเสมอนะครับยินดีต้อนรับในทุกๆวันเลยเมื่อวานนี้ก็เข้ามาร่วม 30-40 คนครับในกลุ่ม VIP ของพวกเรานะครับจิ้มเข้ามาได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วในการขอเข้าร่วมกลุ่ม VIP คุณจะได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะครับนอกจากพวกผมครับมีอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำด้านฟุตบอลนะครับชื่อดังในประเทศไทยเยอะแยะมากมายเลยที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับวันนี้สวัสดี FC บาสเทพบอลทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอลและก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับกับค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2568 ครับตัวผมมาเหมือนเดิมกับช่องนี้ครับ3ทีมนะครับที่น่าไปแยกเน้นใส่หนักรับประกันผลกำไรให้นะครับวันนี้จัดให้ทบต้นทบดอกแน่นอนนะครับจะเป็นคู่ไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็ไปที่สนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมครับมิดเดิลสโบครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของพีมัตอัลกายครับคู่นี้ก่อนเกมมิดเดิลสโบครับอันดับที่ 8 ของตารางส่วนพีมัตอันดับที่ 24 ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 3 ทุ่มตรงบ้านเราเข้าความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่ามิดเดิลสโบได้เปรียบค่อนข้างเยอะครับบังคับชนะ 2 ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้นะครับเป็นพีมัตเปิดบ้านเสมอกับมิดเดิลสโบมา3-3นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างมิดเดิลสโบครับเอาชนะแข่ง2เกมนะครับแพ้2เสมอ1นะครับเช่นเดียวกับพีมัตครับชนะ2แพ้2เสมอ1ใน5นัดหลังสุดเหมือนกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมนะครับทางด้านมิดเดิลสโบครับจะขาดตัวเล่นก็เยอะพอสมควรครับเซนี่เดียงนะครับอเดลไฟนะครับดาลัสเลนีฮานครับมีการบาดเจ็บอเล็กบังกูล่าครับลุกไอลิงนะครับเนโต้บอสเจสครับแล้วก็เบนโดสนะครับที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนอกนั้นกุนซือไมเคิลคาริกก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดนะครับก็ตัวผู้เล่นที่เหลือๆอยู่นะครับด้านทางฝั่งของนะครับพีมัตทีมเยือนครับวันนี้นะครับจะขาดนะครับก็พวกนะครับตัวเดิมๆก็เบดานกาโลเวครับที่มีการบาดเจ็บนิโคล่าคาติดมีการบาดเจ็บครับแมทธิว โซนิโนล่านะครับมีการบาดเจ็บทั้งหมดนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมมองไปที่ทางด้านของทีมบ๊วยอย่างพีมัตอัลกายนะครับจริงอยู่นะครับที่มิดเดิลโบได้เปรียบทุกอย่างครับเล่นในบ้านอันดับตารางคะแนนนะครับตัวผู้เล่นศักยภาพตัวผู้เล่นดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนอยู่หลายขุมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมมองจากฟอร์มล่าสุดครับมิดเดิลโบแพ้มา2เกมติดแล้วนะครับแล้วก็พีมัตเกมที่แล้วชนะเชฟยูมาได้ด้วยนะครับถือว่ามีกำลังใจพอสมควรนะครับประกอบกับนะครับก็วันนี้เรทออกมาค่อนข้างสูงเกินไปหน่อยผมมองว่ามิดเดิลโบถ้าชนะก็ไม่เกิน1ประตูนะครับวันนี้เลือกเชียร์ด้านของพีมัตครับที่กำลังหนีตกชั้นอยู่ด้วยนะครับว่าจะแพ้มิดเดิลโบไม่เกิน1ประตูหรือยันเสมอได้ด้วยซ้ำไปเลือกเชียร์ด้านของพีมัตเอากายไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่2นะครับยังอยู่ที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเช่นเดิมครับไปที่สนามบาร์มอนเลนสเตเดียมนะครับก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของคาร์ดิฟซิตี้นะครับคู่นี้ก่อนเกมเชฟฟิลด์อันดับที่3ของตารางส่วนคาร์ดิฟอันดับที่22ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 23:30 น.หรือ 5 ทุ่มครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองเชฟฟิลด์ได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ1ประตู1มุม2ประตูคือเฮเต็มๆนะครับเจอกันในหัวล่าสุดนะครับเป็นเชฟยูครับแพ้กับคาร์ดิฟมา0-1นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างเชฟยูฟอร์มไม่ค่อยดีครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง2เกมแล้วก็แพ้3เกมรวดเลยนะครับ3เกมรวดที่แพ้มาใน3เกมล่าสุดนะครับส่วนคาร์ดิฟครับก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเสมอ3ครับชนะ1แพ้1ก็หนักไปทางเสมอนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับนอกนั้นก็ใช้ตัวหลักลงสนามครบครันในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งคาร์ดิฟเช่นเดียวกันครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับเจ็บก็ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ได้เปรียบทุกๆอย่างครับเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองศักยภาพทีมตัวผู้เล่นก็ดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนนะครับติดตรงที่ฟอร์มช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่านะครับแรงจูงใจเขามีครับกับการที่ต้องเลื่อนชั้นอัตโนมัติยังมีให้เห็นอยู่นะครับผมมองว่าเชฟฟิลด์จะทำได้ครับถึงจะกระท่อนกระแท่นบทกันไปบทมาแล้วผมคิดว่า1ประตูมีแน่ๆสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้นะครับเลือกเชฟฟิลด์เขาจะมีให้เราเห็น1ประตูลุ้นเม็ด2กินเต็มครับวันนี้เลือกเชียร์พวกเขาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ คู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายเรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันนะครับก็เป็นทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของโมไลเลนเซ่นะครับคู่นี้ก่อนเกมครับลิสบอนอันดับที่1ของตารางส่วนโมไลเลนเซ่อันดับที่10ของตารางนะครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกในตอนนี้คู่นี้คิกออฟเวลา 2:30 บ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับสปอร์ติ้งลิสบอนต้องบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับก็1ประตูไม่ได้คือตุยนะครับต้อง2ประตูคือกินเต็มๆนะครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นโมเลนเซ่เปิดบ้านเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนมา2-1ครับแมตช์แรกที่เจอกันมา ในฤดูกาลนี้นะครับส่วนนะครับความพร้อมนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับในฟอร์มการเล่นนะครับอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้านนะครับ5นัดหลังนะครับเอาชนะคู่แข่ง4เกมนะครับเสมอ1เกมไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆประกอบกับนะครับ10 เกมหลังสุดลิสบอนไม่แพ้ใครเลยชนะถึง7เสมอ3เกมเท่านั้นถือว่ามีฟอร์มที่ดีสุดๆเลยในตอนนี้นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างโมลาเรนเซ่ครับใน5นัดหลังเอาชนะคู่แข่งครับ2เกมเสมอ2แพ้1เกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านเจ้าบ้านครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับนอกนั้นจัดชุดใหญ่ได้เลยนะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยสำหรับกุนซือในค่ำคืนวันนี้นะครับทางฝั่งโมลาเรนเซ่เช่นเดียวกันครับตัวเจ็บก็หน้าเดิมๆอยู่แล้วไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เลยแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันนะครับผมยังอยากให้มองทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างเลยเล่นในถิ่นตัวเองนะครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับ ประกอบกับสถิติการเล่นของพวกเขาครับและฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับเป็นต่อทางด้านทีมเยือนอยู่หลายขุมเลยผมมองว่า1ประตูมาไวไหลลูก2ยังแน่นอนสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนในค่ำคืนวันนี้ลุ้นได้ครับลุ้นเม็ด2ของสปอร์ติ้งลิสบอนปลอดภัยกว่าเยอะนะครับผมมองว่าพวกเขาจะทำได้ด้วยนะครับวันนี้เลือกเชียร์ด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุป 3 ทีมในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับที่น่าเลือกเชียร์สำหรับหน้าช่องในวันนี้นะครับเลือกเชียร์ทางด้านของพีมัสอัลกายครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับและทีมสุดท้ายสปอร์ติ้งลิสบอนครับเป็น 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วสำหรับหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับสุดท้ายฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกท่านในทุกๆวันครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีนะครับที่มีบทวิเคราะห์วิจารณ์ออกมาให้พวกเราเห็นได้ในทุกๆวันนะครับและความน่าจะเป็นของเกมล้วนๆเลยครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วโซ่ตัวเหลงแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยเหตุผลและความน่าจะเป็นจริงๆของฟุตบอลจะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้ฝากกันไว้และฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านใด FC ท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่และอยากได้แนวทางมากกว่านี้มากกว่าตัวหน้าช่องครับเปิดใจเท่านั้นตามเข้ามาเอาในครอบครัวได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วในการขอเข้าร่วมกลุ่ม VIP ของพวกเรานะครับเข้ามากันทุกวันจริงๆฟินๆจุกๆกันทุกวันจริงๆมีกินมีใช้ทุกวันจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอให้ FC บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ